กราบสวัสดีฮะท่านผู้ชมทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ลูกพี่พาพังกับผมลูกพี่เมฆนะครับวันนี้กลับมา tier list เหมือนเดิมรอบนี้จะเป็นเกมรับบ้างนะครับฝั่งซ้ายก็คือ LB แล้วก็ LWB นะครับจะเอา2ตำแหน่งมารวมกันเลยเพราะว่าตัว LWB เองไม่ค่อยมีตัวผู้เล่นเยอะนักแต่ว่า LB เนี่ยตัวผู้เล่นเยอะแล้วก็น่าเลือกใช้หลายๆตัวนะครับ ไปเริ่มกันเลยเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาตัวแรกของเราใน TS แล้วก็ณตอนนี้มีตัวเดียวด้วยที่อยู่ใน rank นี้เล่นดีทั้งใน Manager เล่นดีทั้งใน Head to Head แต่ต้อง ดอกจันไว้สักนิดนึงว่าใน Manager เนี่ยจะเป็น Wing Back ที่วิ่งตัดเข้ามาด้านในแล้วยิงบ่อยครั้ง ถ้าคุณไม่ชอบ ก็ไปเลือกใช้ตัวอื่นเพราะว่ามันอาจจะไม่ได้ออกไปเปิดเยอะมันจะเป็นการเลือกวิ่งตัดเข้าในนะครับ ในการที่จะเข้ามายิงหน้ากรอบเขตโทษหรือว่าในกรอบเขตโทษซะมากกว่านั่นก็คืออฟองโซเดวีนะครับ ตัวนี้จากบาเยิร์นมิวนิก เร็วคมเลี้ยงบอลดีเปิดบอลได้นะครับ ใน Manager ตัวนี้เนี่ยบอกได้เลยว่าดีที่สุดในบรรดาวิงแบ็กแล้วก็ณตอนนี้เป็นวิงแบ็กที่ OVR เยอะที่สุดแล้วนะครับ111สำหรับฝั่งซ้ายนะครับสำหรับฝั่งซ้ายตัวต่อไปนะครับเป็นตัวที่ผมใช้อยู่ซึ่งผมมองว่า ไม่ถึงอะของไม่ถึงนะครับของไม่ถึง อาจจะมีหลุดตำแหน่งบ่อยครั้งแล้วก็ ด้วย ผมเล่น Manager บ่อยเขาไม่ดีเท่าที่ควรผมให้เขาอยู่ที่ A เลย สำหรับ เตโอ นะเตโอเอดองเดสหรือเตโอเฮอร์นันเดสที่หลายๆคน รู้จักกันดี ผมว่าตัวเนี้ยไม่ถึง A บวกด้วยซ้ำ นะครับอยู่ที่ A เท่านั้น เล่นเองกับมือ นะเล่นทุกวันหลุดตำแหน่งบ่อยอยู่เหมือนกันนะครับแต่ถามว่ามันดีกว่าตัวอื่นๆไหม ก็ถ้าในราคาเดียวกัน ก็ดี ซึ่งตอนนี้มันขายไม่ได้ด้วยผมก็ไม่ค่อยแนะนำอยากให้ทุกคนซื้อมาใช้นะครับ ตัวไหนที่ขายไม่ได้เนี่ยไม่ค่อยชอบ ซึ่งเช่นเดียวกันนะครับในตำแหน่งนี้เนี่ยถ้าผมมองว่าตัวที่ดีกว่าเตโอนะครับตัวที่ดีกว่าเตโอมีอยู่2ตัวด้วยกันก็คือ 1 Ashley Cole ตัว Event Icon UCL ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ค่าพลังดีรูปร่างดีนะครับ คือผมว่าดีกว่าเตโอแน่ๆนะแล้วผมก็เคยเจอมาแล้วด้วยนะครับวิ่งก็เร็ว Intercept ก็ดี Skill Boost Balance นะครับ ตัวต่อไปที่ผมคิดว่าก็เทียบเคียงเตโอได้แล้วก็ราคาซื้อมาขายไปยังได้อยู่ก็คือ ซัมบอตต้านะครับ ตัว นี้ตัวไอคอนเหมือนกัน ตัวไอคอน TY นะครับ ตัวนี้ยังเล่นได้อยู่ ให้เป็น tier A ไว้ สามตัวนี้แอชลีย์โคจะเล่น manager ดีสุด ส่วนซัมบอตตากับเตโอ หมาไม่แดก นะครับ หลุดตำแหน่งบ่อยมาก มาดูอีกตัวหนึ่งที่เล่นได้แล้วก็ ไม่แพงอยู่ใน อะไรที่โอเค balance นู่นนี่นั่นดี ผมให้อยู่ที่ B บวกตัวนี้ เจ้าคันเซโลตัว ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับ ตัวนี้ ให้อยู่ที่ B บวก ตัวนี้ B บวกนะครับ ตัวต่อไป ที่อยากจะแนะนำแล้วผมคิดว่า <coughs> อยู่ใน rank A เลยด้วยซ้ำไปสำหรับผมคิดว่าเล่นได้แล้วก็หลายๆคนน่าจะชอบนะครับ เพราะว่าวิ่งเร็วมาก เปิดบอลดีจ่ายบอลดี อาจจะไปเสียเรื่องเกมรับ ไม่ได้เยอะเท่าตัวอื่นๆที่เป็นวิงแบ็กรุ่นพี่ แต่ตัวนี้จะเฉิดฉายในอนาคต อย่างแน่นอน ผมออกเสียงไม่ถูกใครออกเสียงถูกบอกด้วยอูดอกี้ ยูดอกี้นะครับ ตัวนี้ผมให้อยู่ที่ A เลย ผมยังไม่เคยเจอนะ แต่ผมคิดว่าเล่นดีมาก น่าจะเหมาะกับคนที่ชอบเล่นสาย speed วิ่งไปเปิดนะครับ อูดอกิ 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 อ่านชื่อไม่ออกเหมือนกันนะ ใครรู้ว่าเขาออกเสียงไงก็บอกด้วย ไม่ได้ดูลีกนี้เลย นะครับ แน่นอนฝั่งซ้ายขาดเขาไปไม่ได้เลยครับ อีกตัวหนึ่งนั่นก็คือทางด้าน ขวัญใจ สัตว์ปีกนะฮะ ตัวนี้แอนดูโรเบอร์สัน ตัวนี้ผมให้อยู่ที่ มีความ balance สูงและเปิดบอลดีมากนะครับ ตัวนี้ให้ A เหมือนกัน ให้ A เหมือนกัน ให้อยู่ที่ A คืออาจจะช้ากว่าอูดอกี้อ่ะ แต่ว่า เล่นเกมรับดีกว่า เปิดบอลดีกว่าเยอะ นะครับ balance reaction วิธีการเล่นเกมรับ tackle ดีกว่าเยอะเลย เป็นอีกหนึ่งตัวที่ถ้าคุณทำ full team ลิเวอร์พูลคุณก็สามารถจะเอามาเล่นเป็นตัวหลักได้ แต่เอ๊ะ มันเป็นตัวลิเวอร์พูลนี่หว่า ลงมาอยู่ E เลยครับ ไอ้เจ้าคาเซโลตัวเนี้ย กับโรเบอร์สันน่ะ ถ้าให้ผมเลือกเล่นน่ะ ผมเลือกโรเบอร์สันนะ แต่ว่ามันเข้าทีมผมไม่ได้ไง นะครับ มาดูกันที่ตำแหน่งแปลกๆบ้าง นั่นก็คือทางด้านของ LWB ตัวนี้นะครับ จะอยู่ที่ tier B บวกก็คือเปเลซิก คุณเล่นหลัง 5 คุณจะชอบมัน อยู่ที่ B บวกถึง A นะครับ หลัง 5 คุณจะชอบเขาเพราะว่า มันสามารถเล่นในเกมรุกได้ดี แล้วก็วิ่งลงมาเล่นเกมรับได้โอเคเลยนะครับ Intercept ก็ถือว่าเป็นตัวหนึ่งที่ถ้าเทียบกับความเป็นปีกอะ่ะเขามี Intercept บอลที่ดี Standing Tackle ที่ดี แล้วก็ Sliding Tackle ที่ดีนะครับ นี่คือเปเลซิกอีกหนึ่งตัวตอนนี้อยู่ที่2ล้าน5เอ้ย2ล้าน2นะ ไม่ใช่2ล้าน5อีกตัวหนึ่งที่เป็น LWB นะครับ น่าสนใจก็คือ โกเซน ไม่ใช่โกเฟนยาแก้ปวดแต่เป็นโกเซนนะครับ ตัวนี้เป็นตัวอินเตอร์ นะ ก็ไปลุ้นเอาว่าค่าพลังจะเพิ่มหรือเปล่า ตัวนี้ผมให้อยู่ที่ <coughs> rank A เอ้ย A เลยนะ เพราะว่าตัวนี้เนี่ย ในตำแหน่ง LWB ถือว่าน่าจะดีที่สุดนะตอนนี้แล้วนะครับ speed ต้น 134 speed ปลาย 132 นะครับ การ crossing อยู่ที่ 141 ถือว่าเยอะมาก ส่งสั้น 130 ส่งยาว 135 และ vision 114 แล้วไปดูครับ standing tackle 120 intercept 121 strength 112 aggression 121 นะครับ reaction 148 ball control 141 ถือว่าเยอะมาก ๆ นะครับ ใครที่ชื่นชอบวิ่งขึ้นวิ่งลงเยอะๆ เพราะเป็น work rate high high ด้วยตัวนี้ถือว่าอยู่ใน rank A เลย เอามาเล่น LB ก็ได้ เอามาเล่นLWB ก็ได้ หรือจะเอาไปเล่น LM ก็ยังได้นะครับ ตัวนี้ผมแนะนำเลย แนะนำนะเผลอๆจะดีกว่าไอ้2ตัวหน้านี่อีกนะ แบบเตโอแอชลีโคเนี่ยเผลอๆจะดีกว่าแต่รูปร่างเขาเนี่ย สูงใหญ่นะ 183 หนัก 76 นะครับ มี Early Cross ด้วยสำหรับ skill ติดตัว คือมันดีต่อสายเปิดโหม่งมากๆ แล้วเปิดโหม่งเท่าไหร่อ่ะ 141 ถือว่าเยอะมากๆนะครับ ถือว่าเยอะมากๆ ในส่วนของตำแหน่งนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น LB LWB น่าจะครบถ้วนกระบวนความ น่าจะเลือกใช้กันได้ตามสะดวกนะครับ ต่ำไปกว่านี้ผมไม่ค่อยแนะนำแล้ว ต่ำสุดผมว่าไปเล่นเนี่ยโกเซนกับทางด้านของอดูโรบสันดีกว่านะครับ เล่นได้ทั้งคู่ ใช้ได้หลายตำแหน่งด้วยสำหรับคนที่งบน้อยใช้สอยอย่างประหยัดโกเซนแนะนำเลยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ ช่วงนี้ผมอาจจะไม่ได้ stream เพราะผมไม่อยู่กรุงเทพ ขออนุญาตหนีเที่ยวไปต่างจังหวัดหลังช่วงสงกรานต์นิดนึงเพราะว่าให้คนไปเที่ยวสงกรานต์เสร็จแล้วผมอยู่สงกรานต์ทำงานแล้วก็ไปเที่ยวหลังสงกรานต์นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe วันนี้ไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ รอบหน้าเดี๋ยวมีสอนด้วยนะ สอนเล่นนะครับ